ก่อนอื่นก็สวัสดีครับสวัสดีทำคนเดียวครับไม่มีเวลาถ่ายมันต่อจากเมื่อวานตัวนี้เอาออกยาก ทำยังไงก็เอาออกไม่ได้ ตอนแรกก็จะตัดสินใจไปร้านแล้ว ถ้าไปร้านก็เสียราคาพันเหมือนกันครับผมก็เลย ตอนแรกไปหาร้านแล้วไม่มีร้าน เลยดูในช่องช่องหนึ่ง ตัดสินใจทำเองน่าจะไม่แพง ซื้อ ของมาทำไม่แพงครับพอดี ตัวเนี้ยลูกปืนมันแน่นเอาออกไม่ได้ ออกคนเดียวด้วย แต่ออกสองคนก็ไม่ไหวหรอก ผมก็เลยไปร้าน ไปซื้อเหล็กตัวนี้มา ซื้อเหล็กบูท ตัวนี้ ซื้อมาแล้วไปกึ่งเสร็จให้เป็นหัวเห็ดอย่างเงี้ย เพราะทำไมต้องเป็นหัวเห็ดเพราะว่า ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่ให้มันเข้ารูไปแล้วก็ตัวนี้ให้มันดันข้างนอก แต่ข้างนอกอันเนี้ยซื้อมา180เราไปจ้างเขากึ่งอีก100และอันที่สองคือ นี่ครับ เกลียวตัวนี้ เขาไม่ตัดขายนะไปถามซื้อร้าน แต่แถวบ้านผมตัดขายพอดีผมไป ลงกลึงแล้วผมไม่ได้ซื้อไว้ ก็ซื้อมาเส้นละ380ครับเส้นยาว นี่ครับเส้นยาวแล้วมาตัดเอา นี่ครับ380นี่ เส้นนี้380แล้วก็ ซื้อน็อตตัวเมียมาด้วย น็อตตัวเมียมา รวมน็อตตัวเมียด้วยครับ380แล้วก็ซื้อแหนบ100แล้วก็มาเชื่อมเองครับเชื่อมไม่เก่งครับ รอยเชื่อมก็ประมาณนี้เชื่อมไม่ค่อยเก่ง ขอแต่แค่อยู่ครับ แล้วถามว่าเอาออกยังไง ก็เอาตัวนี้ยัดไป ตัวนี้ยัดไปเสร็จปุ๊บ เอาน็อตของมันครับนี่ครับ สองฝั่งนี่อย่างนี้เลย อย่างนี้ แล้วอย่างนี้สองฝั่งครับดูดออกเลย นี่ครับแล้วตัวนี้ขัน นี่ครับ แล้วก็ยกใส่ตัวนี้แล้วก็ขันออก เนี่ยยกแบบเนี้ย พอดี ใส่เข้าไป ผมก็จะทำล็อกไว้พอดี นี่ครับ ล็อกน็อตไว้ สองตัว ขันออก ขันแล้วก็ตีขันแล้วก็ตีออก ขนาดขันขนาดนี้ยังไม่อยากจะออกเลย ก็ขันออกมาเสร็จ ตันออกมาเสร็จก็เปลี่ยน นี่ครับเปลี่ยนแค่นี้ ไปซื้อมาตัวละ30 บาท ถ้าไปจ้างเขาผมว่าน่าจะเป็นพันนะ น่าจะเป็นพันเพราะว่าลูกปืนมันออกยาก ผมก็เลยตัดสินใจไปซื้อตัวนี้มา ก็จะมี อุปกรณ์คืออันนี้180บวกเป็น280เป็น300รวมแหนบ300บวกอีก380อันนี้28อันนี้100เป็น100 280 280บวก300ก็เป็น300เป็น600 82 660เก็บไว้ใช้ได้ครับ ถ้าไปจ้างเขาประมาณ1,000เขาอาจจะ ตีลูกปืนแตกแล้วขยับเข้ามา แต่ ทำคนเดียวครับทำไปเรื่อย ถามว่าทำไมถึงยกได้ใส่ได้ นี่ครับ อันที่สองคือนี่ ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องยกครับสังกะสี สังกะสีครับนี่ ใส่น้ำมันครับ สังกะสีเอารองใต้ล้ออย่างนี้ครับ เวลาใส่เข้าไปแล้วก็ไม่แรง ให้ตรงครับแล้วก็เอาตีนนี้ครับดันเข้าไป ดันเข้าไปมันจะเข้าง่ายไม่ต้องไปยกครับดันเข้าเลยเนี่ย สังกะสีใส่น้ำมัน เราก็ยกเข้าไป ทำคนเดียวได้ครับแต่ก็จะเหนื่อยหน่อย อย่างของผมเนี่ยทำคนเดียวเหนื่อยเพราะเอาออกไม่ได้ต้องหาวิธี แล้วเสร็จก็600ครับ ตีไปครับ700เพราะเรามีแก๊สมี อันนี้ถ้าให้คนอื่นทำประมาณ600-700ครับอันนี้ทำเอง ถ้าให้ที่ร้านทำให้ก็โอ้โหเป็นพันครับไม่ไหว ครับหมุนได้ปกติ เหลือแต่จะใส่แล้วครับ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับคนเดียว ไล่ลมเอาไว้ก่อน ไล่น้ำมันเอาไว้ก่อน แล้วต่อไปก็จะทำท่อครับท่อจะให้มันหงายลงข้างล่าง อย่างนี้มันโดนเผาครับเผาร้อน จะมาตัวนี้ก่อน ถามว่าทำไมต้องทำคนเดียว ลูกน้องไม่มาครับ ลูกน้องไม่มา ถามมาแล้วตามไม่ตาม แต่ไม่มา ก็จะเป็นแบบนี้ 3-4 รอบแล้วผมก็เลยไม่ตามแล้ว เพราะ ไม่ใช่มาทำฟรีครับ ให้เงินเหมือนกัน ก็เลยตัดสินใจทำคนเดียว การลองดูวิชาว่าจะทำได้ไหมผลสุดท้าย ไม่ได้ ต้องมีตัวช่วยครับ จะมีตัวนี้แหละที่ไปทำครั้งเดียวแต่ใช้ได้ทั้งชาติ อาจจะมีซ่อมแซมช่างมัน แล้วอันที่สองคือ ทำไมถึงยกไหวไม่ได้ยกครับ ใช้แผ่นสไลด์ครับแผ่นสไลด์บ้านๆกับสังกะสี แล้วก็เทน้ำมันแล้วก็ดันเข้าแต่ว่าข้างในต้องใช้ดีๆนะครับไม่แรง ไม่แรงต้องยกพอดี ถ้าไม่แรงยกไม่พอดีไม่เข้านะครับ นี่เห็นไหม เข้าง่ายๆครับไม่เข้ายากนะ ก็ ลองทำดูครับ ช่างใหม่ครับก็เล่นรถมาไม่กี่ปีครับ 4-5 ปี แต่เคยเป็นลูกน้องเขา เราก็เก็บประสบการณ์เอาไว้ แล้วก็มาทำกับรถเรา ถ้าไปจ้างก็เป็นพันครับ เปลี่ยน อีตัวเนี้ย ผมพูดเลย ถ้าคนไม่รู้เปลี่ยนเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย ทุกอย่างเนี่ย ไม่รู้นะเปลี่ยนเท่าไหร่ แต่ความเป็นจริงแล้วแค่ กี่บาทครับ ตัวละ30 บาท เนี่ยเขาใส่มาผิดเนี่ย ถามว่าทำไมถึงรู้นี่ครับ เขาใส่มาผิด น้ำมันก็ออกใส่มาผิดครับ เนี่ย มันใหญ่กว่ากันเยอะครับอันเล็กเนี่ยของใหม่ก็เนี่ยรอยใส่เนี่ยของใหม่เลย ของใหม่ ใส่มาผิดครับมันต้องวงเนี่ย อันนี้มันของล็อกกี้ครับอันนี้ของอะไรไม่รู้เนี่ยใส่มาผิดแล้วก็ใส่แผ่นรองมาด้วยไม่รู้ใส่มาทำไม ถ้าของมันเลยมันจะไม่ต้องใส่นะ แผ่นรองไม่รู้เอาอะไรทำมาไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะ มันตั้งแต่ ผมก็เป็นเด็กอู่มาผมไม่เคยเห็นแบบนี้ ก็เสร็จครับ ต่อไปก็ทำเทรลเลอร์หางเทรลเลอร์ครับ อันนี้ก็จะมาทำ ซื้อหน้าสี่มากันเอาเลย ก็เป็นเหล็กหน้าสี่ กันขยับครับ แต่รอปีหน้าก่อน ประมาณเดือนหน้าก็ปีหน้าครับเพราะอันนี้จะปีใหม่แล้ว จะทำเทรลเลอร์ก่อน พอเทรลเลอร์ เอาไว้ย้ายเพราะไปไกลครับ เตรียมรถให้พร้อมครับ นี่ทำมา ตั้งแต่เมื่อวาน แต่วันนี้ทำเสร็จแล้วก็มาสรุปให้ดูว่าต้องทำยังไงคนเดียวครับแม่แรงยก แม่แรงยก แล้วก็ แม่แรงยก เปลี่ยนลูกยาง2ตัวครับ ลูกยางปั๊มเพราะ ตัวนี้มันเล็กเนี่ยของใหม่เลยเนี่ย มันเล็ก มันเลยซึมออกได้ น่าจะเป็นเกือบทุกเราอะผมไม่แน่ใจนะเพราะอันนี้มันของใหม่เลยเนี่ย ของใหม่เลย เปลี่ยนลูกยางตัวนี้2ตัว แล้วก็จระบีออกนี่ครับจระบี แล้วก็อัดเข้า ไม่ยากครับไม่ยากทำเองได้ครับ บางรุ่นเขาบอกเอาออกได้เลยอันนี้เอาออกยากครับต้องใช้ตัวนี้ ต้องทำตัวดูดหรือว่าใครมีตัวดูดแล้วก็มันก็จะง่ายครับแต่เอาไปให้ร้านทำผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า1,000 กว่าบาทนะ เนี่ยทำหมดเลยเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะว่าเป็นอันนู้นเป็นนี้โดยที่เรารู้แต่เราเถียงไม่ได้ ก็จะมีประมาณนี้ครับยังไงก็ กดติดตามคลิปต่อๆไป ยังไงก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ